สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2566 นะครับมัดรวม4นอยนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้เม็ดเดียวก็ถือว่ามานะครับพี่ๆมาตรงรอบเลยเนาะปังๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยท่านใดที่มีโชคนะครับเมื่อวาน ถ้ามาแบบนี้ก็ยังถือว่า โอเคนะครับพี่ถึงจะมาน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดใครตามผมเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไป ผมให้วิ่ง4กับ3นะครับผลที่ออก 56021 เฉพาะกิจของเราไม่มีนะครับ พิเศษ202กับ606ก็ไม่มีอีกนะครับผม ส่วนรอบปกติ 84348 นะครับในรอบนี้ใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่เด้งบนเด้งล่างนะครับรอบนี้ เข้าไปที่43แล้วก็48นะครับส่วนใครเอา3ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่เข้าไปที่นะครับ3443มาในตัวนี้ตัวเจาะนะครับแล้วก็ นะครับพี่แล้วก็เกิดใครประกบคู่ตัวนี้ก็ ตรงๆเลยนะครับ43เนาะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม VIP นะครับ054กับ48อันนี้ก็เด้งบนเด้งล่างอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้ ผมก็ยังงงกับตัวเองว่าเวลาผมให้เลขวิ่งกับเลขรูดเนี่ยส่วนมากเลขวิ่งเนี่ยเขาจะเดินดีกว่านะครับพี่ สังเกตดูได้นะครับไม่รู้ว่าผมจะจับตัวไหนเลขวิ่งเขาจะดีเดินดีตลอดเลย นะครับอันนี้ก็สายวิ่งก็เด้งบนเด้งล่างนะครับ นี่เลย สายรูดตัวเจาะมาหนึ่งคู่นะครับเมื่อวานนี้สลับสูตรเม็ดเดียว ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ชื่นชอบแนวทางยังไงแล้วค่อยตามนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม วันนี้ผมได้สายวิ่ง ผมให้ไปที่เลข4นะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลข7เน้น รอบปกติลอง VIP นะครับ70 71 72 73 74นะครับ75 76 77 78 79นะครับผม อันนี้คือสายรูดนะครับมาดูสายเจาะ73 76 75 74 78 นะครับผม นี่เลยนะครับพี่ 73 74 75 76 78 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข 4 นะครับ 10จะ4 3 4 7 3 นะครับพี่น้อง4 7 3 นะครับ แล้วก็ 4 7 8 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมวิ่ง 4 ลูด 7 นะครับ เน้นรอบปกติเนาะตัวเน้นก็ 73 74 75 76 78 นะครับ ท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ